สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันมีบ้านใหม่ มีตุ๊กตา
ไหนดูกันสิ
เย้
ปันเอาเข้าไปไว้หมดเลยเหรอ
ใช่ อันนี้เอา
เข้าทางไหนอ่ะ
ก็ก็ก็ตรงนี้ แล้วก็โผล่มาตรงนี้
ลองเข้าไปดูดิ
มีตัวนี้ด้วย
อันนี้ขายเหรอคะ
จึงมูมู
ชื่อมูมู
ตี้กิตตี้
อ๋อ
นี่ตี้อันนี้ค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
อะไรนะ
มิมี่
มิมี่
อืม
นี่ตัวยังไห้
อ๋อ
นี่ตัวแค่
อืม
บักเกอร์เบิร์ด เอานี่กี่เอานี่อีก
นี่ตัวอะไรหรอ เด็กอาบน้ำเหรอ
เด็กอาบน้ำ
ไหนดูหน่อยสิ
นี่
โอ้
นี่คือเด็กอาบน้ำเป็ดสีเป็ดไปด้วย
อืม
นี่ก็คือภูภู
อืม
นี่
ค่ะ น่ารักมาก มีอะไรอีก
มีแมว
อืม
นี่คือแมว นี่หมี
นี่ใครซื้อให้นะ
ฟ้า
อ๋อ พ่อซื้อให้วันเกิดปันปันใช่ไหม สองขวบ
น้องกวกของมันปัน นี่คือ นี่คือไอติม
หมู
ไอ
กินได้ไหม
ไอ นี่นี่เป็นมันมันเป็นตุ๊กตา มีตาด้วยมีมีปากยิ้มด้วย
ขอดูหน่อย อ๋อ
นี่นี่มีมีใบจับ
ค่ะ
นี่มีใบจับ อ้ำอ้ำด้วย
อืม
นี่ก็ นี่ก็หมี
อืม หมีน่ารัก
นี่หมี นี่นี่ก็กระต่าย
อืม แล้วตัวไหนมันปันนอนกอดทุกวันเลยอะลูก
นี่ปุ่นบุญ
อ๋อ ตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ตัวใหญ่ นี่อดทน
ไหนอดทนไหดูหน้าหน่อยสิ
นี
อ๋อ ตัวอดทนค่ะ
แล้วก็อันนี้
นี่ตัวอะไร ใจ <laughs> ยังไม่มีชื่อ
นี่คือ นี่ก็ ตุ๊กตาแบบนี้ นี่นี่นี่ นี่แต่เชือก มีตา มีแบบนี้
ไหนก็ดูหน่อย
มี มีมีตา
อืม
มีตา มีตา มีมีปาก ไก่
สวยนะ มีตา มีปากด้วยต้นไม้ หมดยัง
หมดแล้ว นี่คือตุ๊กตาหมดเลยมีมีแบบนี้แบบนี้ป้าสวัสดีค่ะบาย สวัสดีค่ะบาย